ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
ทันใดนั้นบรรยากาศบนลานตั้งต้นก็แปลกไป สายตาของพวกเขาเริ่มตื่นตัวแต่ละคนเดินห่างออกจากกัน กฎนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจชัดเจนขึ้นมาก นอกจากจะต้องระวังมิติแปลกประหลาดและสัตว์อสูรดุร้าย ภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเหล่าผู้เข้าแข่งขันนั่นเอง
กฎนี้ทำเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเพื่อให้มีลู่ทางที่จะได้ละทิ้งความสามัญในมิติแห่งนี้ถึงเจ้าจะได้ตำแหน่งชั้นสูง แต่ถ้าไม่สามารถไต่ไปถึงหมวดที่สี่ได้ก็ถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าศึกษาเช่นกัน
เสียงหัวเราะของชายแก่ดังขึ้นอีกครั้งมู่เฉินเค้นเสียงเมื่อได้ยิน พวกที่ได้รับตำแหน่งชั้นสูงมาไม่ใช่พวกไก่อ่อนถึงจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันถูกขโมยสัญลักษณ์ไปแต่ก็คงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะคว้าหมวดสี่มาใหม่
หมวดจะเป็นตัวกำหนดตำแหน่งของเจ้าในสำนักศึกษาเป่ยชาง ยิ่งหมวดเจ้าสูงเท่าไรก็ยิ่งจะได้รับความสนใจในสำนักมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ ได้รับสถานะรวมทั้งทรัพยากรที่ดีในสำนัก พวกเจ้าควรทำงานอย่างหนักเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของตนเอง ข้าจะรอการมาถึงของพวกเจ้าที่โถงเหนือสวรรค์ ในเวลานั้น ความแตกต่างระหว่างพวกเจ้าก็จะสะท้อนออกมาเอง นี่เป็นคำเตือนสำหรับทุกคน หากเจ้าต้องการยอมแพ้ก็ง่ายมาก ทำลายสัญลักษณ์บนหน้าผากตัวเองซะ จากนั้นจะมีผู้ดูแลมาพาเจ้าออกไป แต่กรณีนี้แปลว่าคนที่สูญเสียสัญลักษณ์ของตัวเองก็จะถูกคัดออกทันที บัดนี้ ข้าขอประกาศว่าการทดสอบของสำนักศึกษาเป่ยชางเริ่มขึ้นเป็นทางการแล้ว
ชายชรายิ้มบางให้กับฝูงชน ก่อนที่ร่างของเขาจะจางหายไปอย่างช้าๆ เมื่อชายชราหายไป ทั่วทั้งลานตั้งต้นก็ตกอยู่ในความเงียบแววตาบางคนเริ่มเปล่งประกายมู่เฉินรู้สึกถึงแรงกดดันของบรรยากาศเขากวาดตามองไปโดยรอบคนส่วนใหญ่บนลานรวมตัวเป็นกลุ่มสองคนหรือสามคน ยกเว้นสามคนที่เข้ามาด้วยตำแหน่งชั้นกลางนอกจากมู่เฉินพวกเขามีกลุ่มคนขนาดใหญ่รวมตัวกันดูจากลักษณะแล้วคงเป็นกลุ่มศิษย์ที่มาจากสำนักศึกษาขนาดใหญ่จึงมีคนเป็นจำนวนมาก เทียบกับพวกเขากลุ่มมู่เฉินดูเล็กจ้อยมากมีเพียงคนเดียวที่ยืนอยู่กับเขานั่นก็คือโม่หลิงที่มีขุมพลังหลิงหลุนขั้นต้นเท่านั้นสายตาของทั้งสามคนที่อยู่ในตำแหน่งชั้นกลางกวาดมองไปทั่วลานพวกเขารู้สึกเกรงกลัวอยู่บ้างดังนั้นพวกเขาจึงโบกมือกระโจนลงจากลานตั้งต้นพุ่งเข้าไปในส่วนลึกของป่าโบราณในมิติเปยชางนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันนับหมื่นคนดังนั้นพวกเขาไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับทุกคน วางแผนเลือกเหยื่อให้ดีก็จะได้รับผลลัพธ์ที่เหมาะสม เราเองก็ไปกันเถอะ มู่เฉินกระซิบบอกโม่หลิง เมื่อพูดจบ เขาก็ทะยานโผลงจากลานตั้งต้น เมื่อเห็นดังนั้น โม่หลิงก็พุ่งตามไปอย่างรวดเร็วทว่าสายตานับไม่ถ้วนบนลานศิลาก็ส่องประกายวูบไหวขณะสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของมู่เฉิน บนลานศิลานี้มีจอมยุทธไม่น้อยกว่าหกคนที่มีขุมพลังหลิงหลุนขั้นปลายทว่ามีเพียงสี่คนที่ได้ตำแหน่งชั้นกลางมาเห็นได้ชัดว่าคนที่มีขุมพลังหลิงหลุนขั้นปลายรู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับความยุติธรรม พวกเขาก็มีความสามารถที่จะได้ตำแหน่งชั้นกลางแต่แค่ไม่มีโชคเท่านั้น โชคดีที่การทดสอบนี้เปิดโอกาสให้แก่พวกเขา บนลานศิลาผู้เข้าร่วมการแข่งขันตำแหน่งชั้นกลางสามในสี่คนมีผู้ติดตามจำนวนมากอยู่ข้างๆการโจมตีคนพวกนี้ดูเป็นเรื่องยากเย็นทว่ากลุ่มมู่เฉินมีคนติดตามเพียงคนเดียวทำให้ดูเหมือนว่าเป็นเหยื่อที่จะลงมือได้ง่ายที่สุด ตราบใดที่พวกเขาเอาชนะมู่เฉินพวกเขาก็จะได้สัญลักษณ์หมวดสามทันที ในฝูงชนสายตาหลายคนรีลงเมื่อพวกเขาจ้องมองไปยังทิศทางที่มู่เฉินจากไปมุมปากพวกเขายกขึ้นราวกับนักล่าเจอเหยื่อ ตำแหน่งชั้นกลางอย่างนั้นหรือ ในสถานที่แห่งนี้นับเป็นตัวล่อปัญหาเท่านั้นเอง มู่เฉินนำโม่หลิงออกจากลานใบหน้าสงบนิ่งเป็นนิจทำให้ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ตระหนักต่อคนที่วางแผนลอบกัด สายตาของเขาจ้องไประยะไกลด้วยความหวัง ลั่วหลีเจ้าอยู่ที่นี่หรือไม่ เมื่อมู่เฉินเข้าไปในป่าโบราณลานตั้งต้นที่อยู่ไกลออกมาอีกแห่งก็เริ่มวุ่นวาย ลานตั้งต้นนี้มีขนาดใหญ่กว่าลานที่มู่เฉินออกมาทั้งยังมีจำนวนคนมากกว่าหลายเท่าทว่านอกจากคนที่กระจายตัวกัน ฝูงชนหนาแน่นก็ยังแบ่งออกชัดเจนมองเห็นเด็กหนุ่มหลายคนยืดอกอย่างภูมิใจความผันผวนของคลื่นหลิงที่กำจายออกมาจากร่างพวกเขาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาส่วนใหญ่มีขุมพลังหลิงหลุนขั้นปลายนอกจากนี้บนหน้าผากของพวกเขายังมีสัญลักษณ์สีแดงเข้มปรากฏขึ้น บ่งบอกว่าพวกเขาเป็นจอมยุทธที่ได้รับตำแหน่งชั้นกลางมาณสถานที่แห่งนี้ถือว่าอยู่ในระดับดีทีเดียวทันใดนั้นบนลานก็ปรากฏเสาแสงเลื่อนลงมาผู้คนจำนวนมากเหลือบมองอย่างเฉยชาแต่ทว่าอาการที่แสดงออกในตอนแรกก็หายวับถูกแทนที่ด้วยอาการตื่นตะลึงทึ่งจัดแทน เสียงอืออึงแผ่กระจายทั่วบริเวณราวกับระลอกคลื่นผู้คนรอบข้างที่รู้สึกถึงแรงสะท้อนก็หันไปมองตาม เบื้องหน้าของพวกเขามีร่างระหงยืนอยู่เมื่อเสาแสงกระจายหายไปช้าๆเด็กสาวในชุดสีดำก็ปรากฏขึ้นนางมีรูปร่างโปร่งบางซ่อนสวดทรงโค้งเว้าได้รูปอยู่ใต้อาภรณ์เรือนผมสีเงินยวงยาวเป็นประกายประดุจทางช้างเผือกปลิวไสวเมื่อต้องกับสายลมช่างเป็นจังหวะที่น่ามองนัก ผิวของเด็กสาวขาวราวกับหิมะคิ้วเรียวเข้มเป็นรูปจันเสี้ยวยามที่นางขยับตัวเบาๆก็ทำให้หัวใจหลายคนอยากจะหยอกเอิน ใต้คิ้วมีดวงตาแวววาวราวกับแก้วใส ดวงตางดงามคู่นี้ทำให้คนที่ได้จ้องมองหลุดไปในภวังค์ ในรุ่นเดียวกันคงมีไม่กี่คนที่สามารถระงับอารมณ์ไว้ได้ ไม่ให้ตื่นเต้นภายใต้สายตาของนาง นอกจากนี้ยังมีดวงหน้าที่ถูกสลักสลามาอย่างปราณีต ข้อเสียอย่างเดียวบนใบหน้าของนางก็คือปราศจากรอยยิ้ม ถึงแม้ไม่ได้ดูเย็นชาและไว้ตัว แต่กลับสงบนิ่งราวกับทะเลสาบ ดวงตาแก้วใสกระพริบเบาๆ ชวนให้รู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดในโลกที่จะดึงดูดสายตาของนางได้ ลานตั้งต้นที่วุ่นวายตกอยู่ในความเงียบสงบ หลายคนแอบมองตามนางไปเรื่อยๆ ทว่าไม่รู้เหตุใด กลับไม่มีผู้ใดกล้าจ้องมองดวงตาแก้วใสของนางโดยตรง พวกเด็กหนุ่มที่มีสัญลักษณ์สีแดงบนหน้าผาก ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาไม่ได้ธรรมดา ก็มีแววตาร้อนแรงขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้พบเด็กสาวที่งดงามปานล่มเมืองเช่นนี้ เด็กสาวชุดดำกวาดตามองไปรอบๆลานตั้งต้นที่เงียบสนิท จากนั้นนางก็เดินไปยังแผ่นศิลาที่ตั้งอยู่ใจกลาง ขณะที่นางเดินตัวตรงอย่างสง่างาม คนจำนวนมากก็เหลือบเห็นกระบี่สีดำที่สะพายอยู่บนแผ่นหลังของนาง สายตาของผู้คนเคลื่อนตามร่างของนางไป ในที่สุดก็มีเด็กหนุ่มรูปร่างสูงที่มีใบหน้าหล่อเหลา อดไม่ได้ที่ต้องปราดเดินเข้ามา บนหน้าผากปรากฏสัญลักษณ์สีแดงเข้ม ซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมาก สวัสดี ข้าชื่อกูเกอร์ จากสำนักต้าหยวนทวีปต้าหยวน เจ้าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ ในเมื่อเจ้ามาสาย ข้าพอจะอธิบายกฎให้เจ้าฟังได้ เด็กหนุ่มเผยรอยยิ้มอ่อนโยนให้ ในน้ำเสียงทุ้มนุ่ม ยากที่คนฟังจะกล้าปฏิเสธ เด็กสาวชุดดำเหลือบมองเด็กหนุ่มครู่หนึ่งด้วยดวงตาแก้วใส ชั่วขณะนั้นเขาก็รู้สึกว่า หัวใจของตนเองเต้นระรัว ความหลงไหลวูบไหวในดวงตาส่วนลึกของเขา หากเขาชิงหัวใจของนางมาได้ จะดีเพียงใดที่จะได้โอบกอดเรือนร่างบอบบางของนางไว้ในอ้อมแขน ในยามที่นางเขินอาย ทว่าเด็กสาวในชุดดำจ้องเขาอยู่แวบเดียว นางไม่ได้พูดอันใด เพียงเดินตรงอ้อมไปยังตำแหน่งแผ่นศิลา เมื่อเห็นเช่นนั้น กูเกอก็อดยิ้มไม่ได้ เขาตามไปอธิบายกฎให้นางฟัง ราวกับโลกใบนี้มีเขากับนางเพียงสองคน จากนั้นเขาก็ยิ้มถามว่า เจ้ามาคนเดียวหรือ ที่นี่อันตรายมาก ข้ามีเพื่อนร่วมทางหลายคน ดังนั้นข้าคิดว่าเจ้าร่วมเดินทางกับพวกข้าน่าจะปลอดภัยกว่า เมื่อนางได้ยินคำว่าร่วมกลุ่ม แววตากระจ่างใสของนางก็กระเพื่อมไหว ทว่านางก็ยังไม่มีปฏิสัมพันธ์อันใด ได้แต่ยื่นมือเรียวบางไปสัมผัสกับแผ่นศิลา ขณะที่มือเบาบางสัมผัสลงไป แผ่นศิลาก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แสงสีทองอันโดดเด่นยิงออกมา ก่อตัวที่วางกลางคิ้วของเด็กสาว เสียงของกูเกอหายเข้าไปในลำคอ ยิ่งไปกว่านั้น ผู้คนที่มีสีหน้าร้อนแรงในตอนแรก ต่างพากันอ้าปากตาค้าง นี่เป็นเพราะพวกเขาสังเกตเห็นเลขห้าประทับอยู่กลางหน้าผากของเด็กสาว สัญสัญลักษณ์หมวดห้าอย่างนั้นหรือ ทุกคนสูดอากาศเย็นเข้าปาก แม้แต่คนตำแหน่งชั้นกลางยังกลืนน้ำลายอึกใหญ่ เด็กสาวตรงหน้าพวกเขาอยู่ในชั้นสูงอย่างนั้นหรือ ใบหน้ากูเกอกระตุก ชั้นสูงมีเพียงกลุ่มคนที่ผ่านสงครามเทพยุทธ์และได้รับการประเมินในหมวดราชันเท่านั้น จึงจะได้รับตำแหน่งนี้มา เด็กสาวที่ดูบอบบางและสะคราญโฉมตรงหน้าพวกเขา มีความสามารถที่น่าสะพรึงถึงขนาดนั้นเชียวหรือ เด็กสาวหันกลับมาอย่างช้าๆ ดวงตาแก้วใสมองไปยังกูเกอ นางบุญคิ้วก่อนจะเผยเสียงเรียบออกมา ในน้ำเสียงของนางคมชัดและราบเรียบ เมื่อกี้เจ้าบอกว่า เราสามารถแย่งชิงสัญลักษณ์ของคนอื่น เพื่อเพิ่มหมวดของตัวเองใช่หรือไม่ กูเกออึ้งแล้วรีบพยักหน้า เด็กสาวในชุดดำพูดเสียงราบเรียบ งั้น คนที่อยู่ในชั้นกลางทุกคนในที่นี้ จงมอบสัญลักษณ์มาให้ข้า ความโกลาหลเกิดขึ้นบนลานศิลา เด็กหนุ่มสิบกว่าคนดวงตาคุกรุ่นไปด้วยความโกรธ พวกเขาล้วนมีตำแหน่งชั้นกลางทั้งสิ้น แม้ว่าเจ้าจะอยู่ชั้นสูง แต่เจ้าไม่คิดว่ามันเกินไปหน่อยหรือ ที่จะแย่งชิงสัญลักษณ์ของคนมากมายเพียงนี้ เด็กหนุ่มคนหนึ่งเค้นเสียงเย็น เด็กสาวชุดดำสั่นหัว นางจ้องไปยังเด็กหนุ่มคนนั้นแล้วตอบอย่างจริงจัง ก็ไม่คิดอย่างนั้นนะ เมื่อได้ยินดังนั้น สีหน้าเขาก็แดงด้วยความโกรธเกรี้ยว กัดฟันกรอดตะโกนว่า ทุกคนมาช่วยกัน โจมตีนางนี่ดีกว่า จะได้ดูว่าเก่งกาจสักเท่าใด คนอื่นที่มีตำแหน่งชั้นกลางก็พยักหน้าเมื่อได้ยิน สิบกว่าคนเคลื่อนตัวมาล้อมร่างเด็กสาวไว้ ตอนนั้นเองกูเกอก็ยักไหล่ เมื่อครู่นางเมินใส่เขาทำให้เขาอดหงุดหงิดในใจไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงพูดกับนางด้วยเสียงย่ามใจว่า ดูเหมือนข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้แล้วล่ะ เด็กหนุ่มสิบกว่าคนที่มีขุมพลังหลิงหลุนขั้นปลายล้อมร่างเด็กสาวไว้ คลื่นหลิงทรงพลังระเบิดขึ้นทันควัน วินาทีต่อมาพวกเขาก็พุ่งเข้าโจมตีเด็กสาวชุดดำทว่าเด็กสาวยังคงนิ่งเฉย นางกระพริบตา ปัดปล่อยผมที่ปรกหน้าผากออก ตูม เมื่อคนกลุ่มนี้กำลังจะสัมผัสร่างนาง แสงสีดำก็ปะทุออกมาฉับพลัน ปังปัง ปังปัง ร่างนับสิบกระเด็นออก กระแทกกับพื้นเข้าอย่างจัง ทุกคนกระอักเลือดออกจากปาก ในขณะที่ดวงตาเต็มไปด้วยความสยดสยอง กลุ่มคนที่ยืนมุงดูต่างสูดไอเย็นเข้าเต็มปอด จอมยุทธขุมพลังหลิงหลุนขั้นปลาย กลับพ่ายแพ้โดยที่ยังไม่ทันได้สัมผัสร่างนางเช่นนั้นหรือ เด็กสาวชุดดำย่างกรายเข้ามา นางกวาดมือทั้งสองข้างฉับพลัน สัญลักษณ์บนหน้าผากของคนกลุ่มนี้ก็ดับวูบ จากนั้นเส้นแสงเหล่านั้นก็พุ่งเข้าไปยังสัญลักษณ์สีทองที่อยู่บนหน้าผากของนาง ด้วยการปล้นชิงสัญลักษณ์หมวดสามจำนวนมาก สัญลักษณ์สีทองของเด็กสาวก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเจิดจ้ามากขึ้น ทว่านางก็ยังไม่ได้ก้าวไปถึงในหมวดที่หก เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการเพิ่มหมวดตัวเองในแต่ละระดับ หลังจากที่เอาสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้โชคร้ายไป เด็กสาวก็เดินไปหากูเกอที่ใช้สีหน้าซีดเซียว นางจ้องเขาด้วยดวงตากระจ่างใส ของเจ้าล่ะ เหงื่อเย็นผุดขึ้นบนหน้าผากของกูเกอก่อนที่จะไหลลงมา เขายิ้มอย่างขมขื่น รวบรวมสมาธิ คลื่นลิงในสัญลักษณ์ก็เปล่งออกมา ซึมเข้าไปในสัญลักษณ์สีทองบนหน้าผากของเด็กสาวแทน เมื่อนางปล้นสัญลักษณ์ของผู้แข่งขันตำแหน่งชั้นกลางหมดแล้ว นางก็ไม่คิดโจมตีศิษย์ชั้นสามัญ นางเดินออกไปยังด้านริมของลานตั้งต้น ดวงตาจ้องมองออกไปในระยะไกล ระลอกคลื่นปรากฏในดวงตาที่เงียบสงบ มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มน้อยๆ ข้าบอกว่าจะรอเจ้า ถ้าเจ้าไม่มา ข้าจะเกลียดเจ้าแล้วนะ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ